ในห้องนี้ต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้นยอมูกการเป้าหมายที่ถูกต้องจะต้องเป็นเป้าหมายที่เพื่อนนุนได้การจะได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น,นต้องอาศัยการกระทำที่มันแอคทีฟขึ้นคุณจะมีแอคชั่นที่ดีต้องพาตัวเองไปสู่โซนที่ตึนเต้นสุดขีด เพราะความรู้สึกมันเป็นหัวเชื้อสําคัญของคนที่จะสร้างผลลัพธ์ยิ่งใหญ่ที่ทผ่านมาคุณอยู่ในอารมณ์ไหนหลังที่ดีมันต้องมีสมดุลของสี่เรื่องไว้รุ่นที่พร้อมจะประสบความสำเร็จเซอร์วงจรแก๊สทีมมส่สำคัญที่สุดใกนการสร้างชีวิตวงจรนี้เราเรียกว่าวงจรวายถ้ามีวายชัดเจน ู้ควรกับเป้าหมายที่ใจคุณก <iet> ็จะประสบความสำเร็จถ้าวายใหญ่ระโยกชีวิตฉันจนเเป็นช็อร้อยเปอ็ต์มจัดทำงานปั๊มก้างหน้าของคุณก็จบเลยรงขึนาเวทีนยครับเดปีายหมายได้ดได้แลกก กูจะสู้กับมึงสักตังค์ะมันรู้แล้วรู้ลรลอดไปเลยพอคิพอพ้พีตายกูเก่ากูเกากูเกากูเกาคมีศักยภาพในการทำทุกสิ่งได้ดีกว่าที่คุณทำอยู่พีพ่น้องฉันสมองก็ประกอบอาชีพมาเลย